ปากิติเร่ปากิติเร่วันนี้
วิบากนี่ดื้อ
มันเดินไปกันไหม <coughs> ได้ขับรถใหม่แล้ววันนี้พี่น้อง <laughs> แต่ตอนรามันแต่ว่าไปคนตรงดู ใส่ไอ้พยางนี้ไปก่อนเดี๋ยวก็มากลับมาเปลี่ยนอันนี้ คนตรงแม่ผ่าน ให้ชาติ <laughs> อาจารย์สตาร์ทเลยดิโป้โป้โป้มาอาจารย์ <coughs> อาจารย์ต้องเป่าเองยิง โอ้ โอ้ดังระมกเลยแต่ไม่พูดเลยวะ ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณทำซิ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้พา สองร้อยสี่รถใหม่ไป อ่าขนส่งครับ เห็นว่าเขามีลูกค้าแล้วครับตอนนี้แล้วก็เอาไปโอนครับไปโอนไปโอน ไปรู้โอนหรือจ้อนเนี่ยตอนเดี๋ยวไปดูก่อนตอนนี้นะดีที่เกิดแล้ว โอ้โห โอ้ยรถใหม่รถใหม่ ไอ้ตายแต่โรบินไปไปเลยอาจารย์ไปกดตรงเองเลย
นู่นมาตี้อยู่นี้ก็
โอ้โห บุหรี่ม้วนเลยวัยรุ่น เย็นก็ได้ ไม่เกียดม้วนแล้ว อืมโอเคไปขนตรงที่ริเวตแล้ว ภารกิจที่สี่ครับพารถใหม่ไปขนตรง สองร้อยสี่ ครั้งแรกครั้งแรกนะครับขับสองร้อยสี่หกล้อ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ไม่เคยขับมาก่อน ได้ขับรถใหม่แล้วว้ายวันนี้ ถึงแม้ว่ามันเป็นเวลาสั้นๆแค่ชั่วคราว เราก็ดีใจนะครับที่ได้ขับรถใหม่บ้าง โอ้โหขึ้นตามตีนเลยครับพี่น้องสองร้อยสี่ สูงกว่าของผมอีกนะครับหัวเก่ง บัวอ้วเก่งกรุ้งกรุ้งกว่าของผมเลยเร็วๆเลย ว่ามองเด็กเลยนึกว่าตั้มเลยวะฮะ อ่าเราเราไม่ชับครับเราไม่ชับ เราไม่ถนัดรถใหม่อ่ะ <laughs> โอ้โหนิ่มชิบหายเลยพี่น้อง นิ่มโคตรโคตร ดูกระจกก็ทำมาสวยครับ กระจกมองหลัง บางคันดูไม่ใช่เห็นพี่น้องไปแต่งสวยมาดูไม่เห็นนะ อันนี้โอ้สุดยอด กระจกก็ทำมาดีครับ บีบสามจ้าให้น้องสาวไปก่อนลิงหน่อยครับ เดี๋ยวรุ่น <laughs> ภารกิจที่สี่ครับวันนี้ ภารกิจแรกก็ เดี๋ยวทำอะไรแล้ววะเอาหัวลากไปเต็นท์ ภารกิจแรกเอาหัวลากไปเต็นท์ ภารกิจที่สอง กูลืมไปแล้วตะกี้ไม่ได้จดไร <laughs> ไม่รู้ทำอะไรทำอะไรนะตะกี้มั่วหมดแล้ว เดี๋ยวเรานึกก่อนทำอะไรแล้วตะกี้ ตะกี้พูดผิดครับพูดผิดอ่าอันนี้ภารกิจที่สามครับ ภารภารกิจแรกเอาหัวลากไปเต็นท์ภารกิจที่สองก็ เอารถไถไปส่งที่เขาเศษนี่ภารกิจที่สามครับไปขนส่ง ไปขนส่ง พารถไป ไปโอนหรือไปช่อนให้เขาไม่รู้ครับ ไปรู้ปลาโอนหรือปลาช่อน ก็ป้าเงียบ เงียบกริบ เงียบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เงียบกริบเงียบจริงๆ <laughs> รถใหม่ ไอ้ห่าเอ้ยคนละเรื่องเลยรถกู <laughs> ไอ้สัส ไม่แปดหมื่นกว่าเองพี่น้อง สามหกสิบน็อตผมก็ขับมาแล้วครับแต่ว่ามันถึงแม้จะมันเป็นเวลาแค่ช่วงสั้นๆนะ ก็ถือว่าได้ขับเลยครับ สามร้อยหกไปเอาที่สุราษฎร์วันก่อนลากห่างมาด้วย ตัวใหม่เลยสิบน็อต ก็ได้ขับแล้วแต่ว่าลืมไม่ได้ถ่ายคลิป วันนี้ได้ขับหกล้ออีกแล้ว ความเร็วเท่าไหร่แล้วโอ้โหเก้าสิบแล้วความเร็ว กันอันนี้สงสัยรถรถคันนี้ผมรู้เลยว่าเฟืองเร็วแน่ครับ นี่ขนาดอ่าก็มันวิ่งแบบยังไงอ่ะ ถ้ารถเฟืองช้ามันจะอืดนะ วิ่งเก้าสิบแบบนี้มันจะ มันจะแบบคล้ายๆมันทำเหมือนรถเก่าก็มันเตือนนั้นมันสะเทือนนะ มัน แต่นี่อันนี้รถเฟืองเร็วแน่คันนี้พอขนาดวิ่งเก้าสิบมันยังล่องดี คือล่องร้อย รถวิ่งร้อยร้อยเกินเก้าสิบแล้ว เฟืองเร็วแน่ครับคันนี้แน่นอนเลย รถช่วงมันยาว โลเลยช่วงช่วงยาวนะ เฟืองเร็วแน่คันนี้เนี่ยไฟกาทิพย์อะไรอย่าง ไม่ไม่อื้อเลย แต่รถกวางจามันจะอื้อ กวางจาแปดสิบมันเต็มเตะแล้วแต่ว่า เราเก้แบบว่าปันนี้นะแปดสิบมันมันก็ลองเต็มเตะแล้วกวางจา อันนี้กวางกวางกวางเร็วแน่นอนเลยกันนี้ คือเมื่อวานเมื่อวานเขาพามาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ผ่านครับมันติดไอ้ป้ายยางนั้นเลยไอ้บังฝุ่นนั้น ก็เลยเปลี่ยนบังฝุ่นใหม่ ไอ้อย่างอื่นผ่านหมดแล้วครับแต่เดี๋ยวไปถึงก็ถ่ายแต่รูปก็เสร็จแล้วครับ เห็นว่าถ่ายรูปก็เสร็จแล้วเพราะว่าไอ้อย่างอื่นมันเสร็จหมดแล้วไอ้ที่ไม่ผ่านก็ถ้าแต่บังฝุ่นนะครับ เออผมก็เข้าไปก็ถ่ายรูปก็กลับบ้านครับเดี๋ยว ถ่ายรูปอย่างเดียว อันนี้พอวิ่งเหลือแปดสิบรถมันทำท่าอืดเลยนี่ พอเหลือแปดสิบมัน แต่ถ้าเข้าสิบมันพอดีมันเลยกำลังรถมันไม่อืด ล่องล่องร้อยเลยนี่ เพราะว่าเพราะว่าขึ้นเก้าสิบมัน แปดสิบทำท่าว่า มันคล้ายๆเหมือนต้องเปลี่ยนเกียร์นะ รถมันเฟืองมันเร็วครับ เงียบขนส่งขนส่ง ขนส่ง รถเยอะไหมขนส่งโอ้รถเยอะชิบหายเลยหาเอ้ย <laughs> ไปที่เขาขับรถไปที่เขาขับรถ น่าจะถึงนั้นเลยครับพี่น้อง นั่นก็น่าเลย น่าจะไปรูนี้แล้วครับ ที่เขาขับรถ นั่นแหละครับยืนอยู่นั่นแหละครับ เห็นแล้วครับเสื้อสีฟ้าครับ ผมจำได้ เธอคนนั้นนั่นเอง <laughs> เร็วๆหน่อยแจ๊ โอ้เจ๊บอกเงินเรียกแล้ว ครับ ไปเร็ว
ตัวเองลงตรงนี้ได้ไหม อันว่าอันว่าไปไปนู่นจบเอาตู้ข้าวได้ไหม
จอดตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยววะ
เออจบตรงนี้
ครับได้นะ เดี๋ยวเลี้ยวไปจอดตรงนั้นก่อน ไหนไปไหนแล้วเจ๊เจ๊เร็วๆหน่อย เพื่อนก็จอดเอาหัวมาด้านนี้ เจ๊ให้เราจอดเอาหัวไปด้านนู้น เดี๋ยวก็หาว่าผมขวางวันอีก เจ๊หายแล้วตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> เจ๊ไปไหนแล้วเจ๊เร็วๆตีสิบเอ็ดกว่าแล้วเหนื่อยแล้ว ตะกี้ที่บอกว่าน่าจะไม่นานมาถึงถ่ายรูปแล้วก็กลับ ทุยครับทุยทุย <laughs> น่าจะนานแล้วครับดูแล้วน่าจะนานครับ โอ้ ตายตายตาย ทีแรกนึกว่าไม่นานแป๊บเดียวรถเยอะชิบหายเลยครับคันแล้ว รถเยอะครับวันนี้ แต่ว่าเด็กเขาให้ผมเอาหัวไปนี่อยู่กันเดียวนี่ แล้วก็หกล้อมีอยู่กันเดียว ภาษาบ้านผมเรียกว่าขวางวันแล้วครับแบบนี้ <laughs> ขวางวันแน่ครับ ไอ้ยาละกา รถไปเยอะ ไม่เป็นไรครับรถทัวร์ก็ขวางวันเหมือนกันครับถ้าเราถ่ายรูป ภารกิจที่สามภาระลูกหลาน ตัวนั้นหัวไปนี่อยู่กันเดียว โอ้กันปันนี้อยู่ได้ทั้งวันพี่น้องเอ้ย ถ้าแบบนี้อยู่ได้ทั้งวันเลย สดๆทั้งนั้น <laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเดี๋ยววิทย์ตะเหนื่อยเข้าดิ <laughs> อืมรอถ่ายรูปครับรอถ่ายรูปเราคิดว่าไม่มีรถใครเลยวันนี้ ก็เลยก็ น่าจะถ่ายรูปหน้าไม่นาน พอมาถึงโอ้โหรถเยอะจริงๆครับวันนี้ เมื่อวาน หัวชาพามาแล้วครับพามาตรวจสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตอนถ่ายรูปเขาบังฝุ่นมันไม่ผ่านครับก็เลยไปตัดบังฝุ่นออกแล้วก็ ทำบังฝุ่นมาใหม่แล้วก็มาถ่ายรูป ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็กลับไปใส่บังฝุ่นต่อครับ บังฝุ่นอันเดิมของเขา บังฝุ่นอันนี้เอาออก ลูกค้าไม่เอาอยู่แล้วครับไอ้บังฝุ่นแบบนี้ อ๋อ ฮะ ลงกระจกลงกระจก ข้างนู้นกันใช่ไหม สามมิตรมอเตอร์ โอ้เจ็ดตันเรือรถนี้นะ เห็นนักแก่ตาที่รอเรา ต่อป้าเจ็ดตันเรือ เจอรถขนาดนี้แนะนำเลยไอ้เจอเป็นไอ้ ไอ้ไปรอ เตาโลอย่างไหนตุกได้ไม่มากับน้ำหนัก น้ำหนักบรรทุกได้เจ็ดตันเรือ ไอ้ยะ เอาไปรอไปเลยพี่น้อง ยังรอใต้รูปเลยใช่ไหม
ฮะ
ยังใต้รูปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
เสร็จแล้วผมรับได้เลยใช่ไหม
ไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปที่ไม่ได้ก่อน
โอเคครับ อืมได้ได้ได้
อ่ะคนก็อยากนะ
ต้องช่วยๆกัน
เออได้ได้
ไก่ว่างกับคนนั้น
เออ นี่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คุณกับแม่น้ำคือรับรองเออไปย่าไปเล็ดยางรถเรา
อืม คือผมรับได้เลยใช่ไหม
จ้า
คือผมบอกต่างไหนได้มั้งนี่
ลงไปเลยก็คนนี้น้อย
ปนไม้กันเนาะปนนะวะปนนะนี่ปนปน
ๆโอเค
ครับผมผมรับไว้แล้วกันนะ
ได้จ้า
ไปกลับบ้านเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กลับบ้านกันเถิดอาเลียว บอกแล้วไม่นานไม่นาน อืมถ้าเป็นรถผมก็เดี๋ยวผมออกไปได้เลยในนี้รถ ไม่ใช่รถเรา เราลาลาประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ไม่ใช่รถเอง รถลูกค้า ต้องระมัดระวังให้เยอะ ขับรถเขา โอ้คนเดินถนนสายกลางงี้หน่อยเนาะโยกลางลิ้นเลย <laughs> ไปเล่นเปิดตักไปแล้วนะเบาเปิดดีแดก่อน <laughs> นี่เล่นอยู่ตานี่โอ้โยกลางลิ้นเลยวัวหลักไม่มานะถ้าวัวหลักมาหิมตึน ถึงนี้วัวหลักมันต้องเจือก็ ไอ้ยะ ยังตังเป ถึงแล้วครับถึงแล้วแกถึงบ้านแล้ว รถมาอยู่ที่เอกลองเต็งแล้ว โอ้ตีมาลานไม้ตรงไกล <coughs> ฮีโน่นี่มันเก่งจริงนะมันทำมิเตอร์นี่มา ทุกคนยอมรับเลยรถ ช่วยว่าป้ายมิเตอร์นี่ทำมา กินกาเต็ดกินกาเต็ดเอ็มนะ บันต้มนะบันต้ม <laughs> ตีพุงนะกินข้าวเสร็จ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
มีตอนนั้น